นมกระตุ้นอินซูลินแรงแต่ทำไมถึงไม่ทำให้อ้วน ฟังให้จบนะคะ เนื้อหาวันนี้ได้มาจาก The Obesity Code ค่ะ หลายคนงงว่าทำไมนมกับเวย์โปรตีนเนี่ย มันทำให้อินซูลินพุ่ง แต่การศึกษากลับพบว่านมที่มันมีไขมันสูง ชีสโยเกิร์ตเนี่ยช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะว่าความต่างไม่ได้อยู่ที่อินซูลินอย่างเดียว แต่รวมถึงความอิ่ม จุลินทรีย์ ปริมาณที่กินและกระบวนการการหมัก ในทางตรงกันข้าม อาหารสุขภาพบางอย่าง เช่น เนื้อไม่ติดมัน หรือว่าเวย์โปรตีนเนี่ยค่ะ กลับกระตุ้นอินซูลินแรงมาก แต่กินง่าย กินเยอะจนสะสมไขมันได้ง่ายแบบที่เราไม่รู้ตัว อินซูลินสูงจากโปรตีนสัตว์ บวกความเครียด บวกคาร์บแปรรูปอะจะเป็นตัวเร่งความอ้วน แต่ถ้าเรามีไฟเบอร์นะคะมาช่วยเนี่ยจะสามารถลดความเสี่ยงได้ อยากรู้วิธีกินโปรตีนยังไงให้ไม่อ้วนพิมพ์อยากรู้นะคะ เดี๋ยวแจงแชร์ให้ฟังค่ะ